นี่ใกล้แล้วนะครับ อันนี้เป็น ลมนอกเป็น ระแนงนะครับเป็นไอ้สมาร์ทบอร์ดระบายอากาศ ส่วนภายในก็เป็นฝ้าฉาบเรียบครับ นี่ก็ ทาสีแล้วนะครับ อันนี้เป็นห้องโถงหน้าบ้านนะครับห้องโถง นี่นะครับ นี่ห้องโถงครับ ต่อไปก็เป็น นี่ก็คือทางเดินนะครับ นี่เป็นทางเดินครับ ตั้งแต่ผนังนะครับยังไม่ได้เก็บผนังนะครับ นี่เป็นทางเดิน ส่วนนี้ก็คือ ห้องนอนนะครับ นี่เป็น ช่องขึ้นไป ขึ้นหลังคาครับไปแต่งไฟ ผมไปก็ใช้ดาวไลท์หนึ่งหนึ่งดวงนะครับในห้องนอนห้องหนึ่ง ส่วนนี้ก็ห้องนอนห้องสองครับยังไม่ได้ปูกระเบื้อง ก็งานสีก็เป็นงานเรียบร้อยแล้วนะครับยังก็เก็บรายละเอียดเล็กน้อยนะครับใช้แปรงเก็บแถวๆขอบผนังแล้วก็ตรง หลอดไฟดาวไลท์นะครับ สีก็เป็นออกสีเขียวอ่อนๆนะครับ
มันมีมากระโดดเลยเนาะ
นี่พื้นก็ปูนิดหน่อยแล้วนะครับ
มากระโดด
ในห้องนี้นะครับ
มันกระโดดทำโค
ดูนะครับอันนี้ก็เป็นห้องครัว ห้องครัวก็เหมือนกันครับ เดี๋ยวก็เก็บเพียงนิดหน่อยนะครับตามหลอดไฟนะครับ ก็ผนังส่วนด้านในห้องน้ำนี่ก็ รองพื้นไปแล้วนะครับมันเป็นรองพื้นปูนเก่านะครับมันจะออกน้ำใสน้ำใสมันจะไม่เป็นสีขาว ส่วนด้านหลัง นี่ก็เพิ่งยิงมาครู่นะครับ นี่เพิ่งยิงมาครู่ก็เป็นไอ้สมาร์ทบอร์ดระบายอากาศนะครับ อัปเดตครับอัปเดต ฝั่งโน้นนะครับมันยังไม่ได้ตีนะครับ เนี่ยยังเหลือก็ อ่าหลังคาที่ยกสูงกว่าเพื่อนนะครับสูงตัวกลางนะครับ อ่าฝ้ารอบแล้วก็ ด้านข้างไม่เยอะนะครับ หัวหน้าประมาณสักไม่เกินอาทิตย์นะครับมันจะเสร็จ อัปเดตผลงานนะครับ โอเคขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์บ้างนะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ติชมได้นะครับ สวัสดีครับผม